พอพี่ใบได้วีซ่าถาวรแล้ว พี่ใบก็ มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะคะที่รัฐควีนส์แลนด์นี้เนาะ เออ ช่วงที่ได้ช่วงที่ได้วีวีซ่าถาวรปีหนึ่งเจ็ดเนาะพี่ใบกลับไปเมืองไทยนะ พี่ใบกลับไปเมืองไทย เออปีหนึ่งเจ็ดเนาะกลับไปเที่ยวเมืองไทยช่วงเดือนสิงหานะกลับไปเมืองไทยตอนนั้นเพิ่งได้ permanent resident ใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนก็ไปกับเพื่อนชาวต่างชาติชาวเซาท์ออสเตรเลียเนาะที่กลับไปเมืองไทยเจ็ดวันนะคะเพื่อนเนาะนั่นแหละคือเป็นครั้ง สุดท้ายที่ได้กลับเมืองไทยตั้งแต่นั้นก็ยังไม่ได้กลับอีกเลยนะคะ ก็มาคุยกันต่อนะคะหลังจากเราได้อ่า permanent resident แล้วก็พี่ใบก็ ซื้อบ้านนะคะซื้อบ้านที่นี่นะคะเมื่อก่อนพี่ใบอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะเพื่อนเนาะ นครนาวรานะคะอยู่ที่เมืองนาวรานะคะอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ที่นี่เป็นรัฐควีนส์แลนด์นะคะภาคเหนือของออสเตรเลีย คือรัฐควีนส์แลนด์นะคะอืม เราก็ มาซื้ออยู่ซื้อบ้านอยู่ที่นี่ถาวรนะคะเนี่ยอยู่ที่นี่พี่ไปย้ายมาจากรัฐนิวเซาท์เวลส์มาได้ประมาณสามปีหกเดือนแล้วนะคะอยู่ที่นี่สามปีหกเดือนนะคะเป็น permanent ที่นี่นะคะถาวรนะคะอยู่ถาวรและก็พี่ใบก็ไปสอบ citizen นะคะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะได้เลือกตั้งสองครั้งแล้วนะคะเพื่อนเราได้เลือกตั้งที่นี่เลือกตั้งของประเทศออสเตรเลียนี่สองครั้งแล้วนะคะเพื่อนเออ เป็นอ่า citizen นะคะ Australian citizen เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ถามว่า เอ่อ อ่าความรู้สึกกับกับการเป็นอ่า permanent resident และก็ citizen แตกต่างอย่างไรนะคะ อ่า permanent resident คุณมีสิทธิ์อยู่ถาวรก็จริงนะคะเพื่อนแต่ว่าคุณก็จะต้องต่อวีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าสิบปีหรือห้าปีเนี่ยห้าปีมั้งเพื่อนจำไม่ได้นะวีซ่าห้าปีนะวีถาวรนะวี permanent resident นะห้าปีก็จะหมดอายุคุณก็จะต้องต่อถ้าคุณไม่สอบ citizen นั้นเพื่อนคุณก็จะต้องต่ออย่างเงี้ยทุกห้าปี นะเพื่อนๆถ้าถ้าอ่านผิดพลาดอย่างไรขออภัยนะด้วยค่ะไม่รู้ว่าห้าปีหรือสิบปีเนี่ยแหละเออรู้สึกว่าเหมือนจะห้าปีนะเท่าที่รู้มาเนี่ยถ้าคุณไม่ไม่เลือกที่จะใช้ citizen น่ะคุณก็จะต้องต่อวีซ่าอย่างเงี้ย อ่านทุกครั้งที่มันหมดอายุแต่ว่า คุณอยู่ได้ตลอดชีวิตของคุณนะคะเพียงแต่คุณจะต้องต่อวีซ่านะคะ แต่ว่า citizen เนี่ย คือคุณเป็นสัญชาติของเขาเลยคุณไม่ต้องต่อวีซ่านะคะเออ เราก็ความแตกต่างก็ดีตรงนี้ตรงที่คุณไม่ต่อวีซ่า ถ้าคุณเลือกสอง citizen เราก็ตอนนี้อย่างพี่ใบก็ยังถือสอง citizen อยู่นะคะเพื่อนก็เป็นทั้งไทย citizen และก็ Australian citizen นะคะ การที่เรา อยู่ที่ออสเตรเลียประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะคะเพื่อนเนาะก็มีการ support ในหลาย ๆ อย่าง เราก็มีสิทธิ์ได้รับการ support นะคะ การดูแลรักษาพยาบาลเราก็สามารถรักษาโดย Medicare นะคะ พี่ใบก็ไม่ได้ทำประกันชีวิตอะไรนะคะ เพราะว่าการทำประกันชีวิตมันใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็ ก็อย่างว่านะคะเพื่อนมันการใช้เงินทำประกันชีวิต การมีประกันชีวิตเราจะรักษาอะไร ก็ได้ ได้สิทธิพิเศษหลายอย่างเนาะประกันชีวิตก็เหมือนเมืองไทยนะใช้ รักษาผ่านประกันชีวิต แต่พี่ใบไม่ทำประกันชีวิตนะเราก็รักษาโดย Medicare by รัฐบาลนะคะ โดยรัฐบาลจ่ายนะคะเพื่อนเนาะเออแล้วแล้วแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ คนทำประกันชีวิตเวลาตายไปก็ได้เงินจากประกันก็เหมือนที่คนไทยทำประกันนะนั่นแหละค่ะเพื่อนเนาะเออแต่ว่าเราไม่ทำประกันก็ได้ เราขอแค่มีเงินเก็บมีเงินอะไร ยังได้รับการรักษา พยาบาลฟรีจากรัฐบาลจ่ายก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนก็ไม่ ไม่ถึงกับแย่มากมายนะคะเพื่อนๆก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆเนาะ การอยู่ต่างประเทศมันก็ดี พี่ใบเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ การ อยู่ประเทศไทยดีไหม ประเทศไทยดีตรงที่มันอาหารการกิน มันมันถูกปากถูกถูกคำถูกใจเราทุกอย่างเพื่อนแต่มันก็ต้องใช้เงินซื้ออ่ะ ใช่ไหม เออทุกอย่างมันต้องใช้เงินซื้อถ้าคุณมีรายได้น้อยคุณอยากจะกินอะไรคุณก็ไม่ได้กินนะคะ อยู่ที่นี่อ่า เราอยากกินอะไรเราจะต้องทำเองนะคะเพื่อนเนาะเออเราอยากจะกินไอ้นั่นอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว อยากจะกินผัดหมี่อยากจะกินยำวุ้นเส้น อยากกินส้มตำ เราต้องทำเองนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าตามร้านอาหารไทยบางครั้งน่ะ มันก็ไม่มีนะเออผัดไทยมีนะคะ ผัดไทยเขาก็มีผัดไทยขายเนาะแต่ว่า ข้าวเหนียวส้มตำมันไม่มีขายนั่นเพื่อนยกเว้นเราจะออเดอร์พิเศษในกรณีที่ว่าออเดอร์ล่วงหน้าน่ะจะมีให้ให้เรากินลักษณะนี้เนาะเพราะว่าเขาจะต้องเอา บริการคนต่างชาติมากกว่า คนเอเชียนะ ร้านอาหารไทยต่างประเทศเขาจะต้องทำอย่างนี้จริงๆนั่นเพื่อนเออรสชาติอาหารทุกอย่างเขาเขาทำเพื่อคนต่างชาตินะอืมกะเพราเขายังไม่ใส่กะเพราไทยเลยเขาใส่เป็นกะเพราฝรั่งนะรสชาติเขาก็จะทำไม่รสจัดเหมือนกับขายให้คน อ่าเมืองไทยเหมือนอ่าอาหารตามสั่งที่อ่าเมืองไทยเนาะเห็นป่ะอาหารตามสั่งที่เมืองไทยรสจัดจ้านสั่งเผ็ดขนาดไหนก็ได้รสจัดจ้านใส่ ซอสหลายอย่างเนาะใส่ผงชูรสที่นี่เขาก็ไม่ใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะนี่นะคะเพื่อน วันนี้พี่ไป ถ่ายวิดีโอเป็นช็อตยาวนะคะเรามาคุยเรื่องชีวิต ว่ามาประเทศออสเตรเลียได้อย่างไรนะคะมาเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นยาวก็จะทำเป็นอันสองคลิปนะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยแบบว่า มาเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะถ้า งวดหน้านะคะถ้าอยากจะให้คุยเรื่องอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์แนะนำข้อมูลมาได้นะคะเผื่อมีข้อมูลก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะ ถ้าใครชอบอย่างไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ๆในการต่อไปนะคะชีวิต Lifestyle by Bai Buriram เมียฝรั่งออสซี่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะไปก่อนละเด้อนะคะสวัสดีค่ะ